นะครับ ดักไปนู่นเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมดอยคนหากินไปวันๆนะครับ นี่ครับเมื่อคืนผมมาลงไข่นะครับ จากนู้นนะครับนู่นครับ นู่นครับ นี่ครับปลาครับ นี่ครับกำลังแกะเลยนะครับนะครับ นี่ครับ นะครับ นี่ครับ อากาศตอนเช้านะครับ อันนี้เช้ามืดเลยนะครับ ดูครับเมฆมืดมาแล้วนะครับ ดักไปนู่นเลยนะครับ
นู่นตัวงตรงนู้นนะกลางๆนะ
นะครับ